ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 6 เดือนตุลาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 7 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะเราดำเนินโดยความเชื่อมิใช่ตามที่ตามองเห็น และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ 96 ข้อ 6 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าเกียรติและความสูงส่งมีอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระองค์กำลังและความงามอยู่ในสถานนมัสการของพระองค์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ยอห์นบทที่ 8 ข้อที่ 12 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า อีกครั้งหนึ่งพระเยซูตรัสกับเขาทั้งหลายว่า เราเป็นความสว่างของโลก ผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืด แต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ 36 ข้อ 9 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะธารน้ำพุแห่งชีวิตอยู่กับพระองค์ เราเห็นความสว่างโดยสว่างของพระองค์ อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงพร้อมที่จะตามเรามา ไม่ว่าเราจะนำเจ้าไปในทางใด จงติดตามเราด้วยสุดใจและสุดกำลังของเจ้า แม้เจ้าจะไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้ามีอะไรบ้าง แต่เรารู้ และนั่นก็เพียงพอแล้ว ลูกเอ๋ย แม้เจ้าจะมองไม่เห็นพระพรอันยิ่งใหญ่ของเราที่รอเจ้าอยู่ไม่ไกล แต่พระพรนั้นก็มีอยู่จริง จงดำเนินชีวิตโดยความเชื่อ ไม่ใช่โดยสิ่งที่มองเห็น เพื่อที่เจ้าจะรับเอาของขวัญนนี้ได้ นี่ไม่ได้หมายความว่าเจ้าต้องปิดตาเสียจากสิ่งที่อยู่รอบๆตัว แต่หมายถึงการให้โลกที่เจ้ามองเห็นเป็นรองพระผู้เลี้ยงแห่งจิตวิญญาณที่เจ้ามองไม่เห็น บางเวลาเรานำเจ้าขึ้นไปบนภูเขาสูง โดยมีเพียงหัตถ์ของเราคอยพยุงเจ้า ยิ่งเจ้าปีนขึ้นไปสูงเท่าไหร่ เจ้าก็จะยิ่งเห็นทิวทัศน์ที่งดงามมากขึ้น และยิ่งอยู่ห่างไกลจากโลกที่เต็มไปด้วยปัญหานี้ เจ้าจะได้รับการปลดปล่อย และได้รับประสบการณ์อันน่ายินดีแห่งการสถิตอยู่ด้วยของเรา จงมอบใจของเจ้าให้แก่เรา และให้ใจของเจ้ารับเอาความสว่างอันอัศจรรย์นี้อย่างเต็มอิ่ม แล้วเราจะนำเจ้าลงจากภูเขาเพื่อกลับสู่การสามัคคีธรรมกับพี่น้องคนอื่นๆ ลูกเอ๋ย จงให้ความสว่างของเราส่องผ่านใจของเจ้าไปสู่ผู้อื่นเถิด อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
นิรันดร์ พระองค์เป็นดวงตะวันที่เสริมกำลังเป็นโลกำบัง ให้ข้าได้ยืนเฝ้าในพระนิเวศ ของพระองค์ อยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ ให้ข้าอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ชนิดนิรันดร์ พระองค์เป็นดวงตะวันที่เสริมกำลังเป็นโลกำบัง ให้ข้าได้ยืนเฝ้าในพระนิเวศ